สบายดีไหมบ้าง
สวัสดีป้าลุง
ไป ไปรีป้าลุง
ทูดีๆที่ลูก
สวัสดี
นั่งขึ้นดีๆที่ลูก
สวัสดีป้าลุง
ไปรีป้าลุง
ถูไว้ถูไว้
ตัวอาม
บ่ถูกขึ้นแล้วก็สบายดีป่าลุงเฮ็ดไปสิสบาย
ไปรีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
ไปรีป้าลุงมัน
มื้อนี้ว่าสิหยังลูกมื้อนี้
ไปเฮ็ดมาค่ะ
หือว่าสิลกหญ้าบ่
ไป ไปไปลูกหยา
ว่าสิไปลกหญ้าข้าวบ่ลูก
ไปลูกไปนาเขา
โดย ว่าสิไปลกหญ้าข้าว โอ้เตรียมแบบเตรียมชุดเลยเนาะเพิ่นว่าน้อยพี่น้องเอ้ย ไปลกหญ้าข้าวบ่ดอก
จะไปไปลูกนา
บ่เห็นเพิ่นเป่าขาวติ
อื
เขา
มวานนี้ว่าไปไส
จะไปเฮ็ดเบีย
วานนี้ไปเฮ็ดเวียก <laughs>
คือว่าไปเฮ็ดเบียกบ๊ายบาย
โด ย วานนี้ไป เที่ยววานนี้เนาะ ไปเที่ยวลูก
ปะ ปะเขาปะเขาปะเขา ปะเขาปะเขา ปะเขา
กินผู้เดียว ใช้รถใหญ่จะได้ลูก
เราจะไปเฮ็ดเบียกเนาะ
รถใหญ่ไปเฮ็ดเวียก อ่า
เราจะยกหลังพุ่น เราจะตกลงล่ะ
ใช่ใช่แม่จ้อยเด้ แม่จ้อยไปไส
ลูกแม่จอยไปเฮ็ดเบียก
พ่อพ่อหนวดเด้
คุณโนไปเฮ็ดเบียก
ว่าเด้
แต่ว่าไปเฮ็ดเบียก
อ้าวคือนั่งอยู่นี่อยู่คือว่าไปเฮ็ดเวียก
อาด
ว่ากินข้าวแล้วบ่ลูก
กินก่อนละ
ว่ากินข้าวกับหยัง
แต่ว่ายิงเขาก็ป้า
กินข้าวกับปลา แม่นบ่
แต่ว่ายิงเขา กินเขาบ่ออก
เอา แซ่บบ่ลูก
แค่
แซ่บหลายบ่
แค่ไหน
แซ่บหลาย อืม
แค่บ่ออก
โอ้โห ล้มเลยเหรอ
เมื่อ ต้มข้าว
ต้มข้าว กินต้มข้าวบ่
แม่น
อ๋อกินแล้วบ่ข้าวเที่ยงน่ะ
ก็ นอนหมดมื้อเลยมื้อนี้
เอาเลย เป็นได้คือนอนเป็นมื้อ
โอ้ปวดหลังเด้
ปวดหลังคุดห้องน้ำลาย
แม่น
เออ
ประกาศก่อนนะมื้อนี้สิเอาท่อลงเลย
มีอยู่บ่ ประกาศ ใช้โทรโข่งบ่ เอามื้ออื่นประกาศเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาลงท่อห้องน้ำบ่สิงเด้อเนาะ
โยเนาะ
ก็มีกันยังเออหลายคนตัวมันยังเนาะ
<laughs> เออประกาศเด้อทางอ่าพ่อแม่พี่น้อง
หามไปฮอดพุ่นแล้วแหละผัดผู้ถ้าอยู่ลุ่มก็มีเนาะเพราะว่าเขาสิเอาไม้กาดได้ตูดลง
เออ
อ่ายูทูบเบอร์เฮาเนาะ อ่ามาเฮือนบ่สิงเด้อมื้ออื่นเด้อ
แนวนั้นได้เนาะ
<laughs> แนวนี้ได้เนาะก็ว่าซั่นน่ะ
อย่าได้ยินประกาศอย่ารีได้เลยวันนี้
เอออย่าดื้อเด้อเนาะ อยู่หัวแจใดก็ฟ้าวยับเคลื่อนเข้ามาเด้อ <laughs> อ่า
เออคือมันบัวน่ะก็บ่
มันมันบ่ได้ก็เป็นมือไม้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเอ
บอนขี้ควายมันนั่นแหละ
อ่า ก็ยากแน่หั้นแหละคือว่ามันต้องใช้หลายคนลงท่อห้องน้ำเนาะ
เวลา ทำแน่
หน่อยหามสามนี่ก็
อืม
นั่นแต่ไปคันหามแน่นมันสิใครได้เนาะหามเป็ดนี่นะมันเฮ็ดลายนี่ได้
อ่าหม้อหนึ่งขาเคบ่งั้นเนาะลงลงขี้ตมบาดนี้
ยันพลาดยันหยังยันยามเบิดแหล้วที่สามมา
ห่วยลงไปแล้วโอ้ย บ่อยากสิสิเดือปานใดโผล่จากพื้นดินบ่หลายเติบบ่พอ
โผล่แล้วมันน่ะตอนที่สามนะมันมันสีสีโผล่ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งนะ
อืม ครึ่งหนึ่งเนาะ
เอออะไรวะครึ่ง
บิดจากดินขึ้นมาเนาะ กับสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องพบๆกันคือเก่าเนาะอ่ามื้อนี้ก็เข้ามาอ่าหน้าบ้านเฮือนซานของบ่าวสิงพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังไดเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิได้ลงท่อ ห้องน้ำหรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าทางบ่าวสิงสิได้ลงห้องน้ำบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปซะพี่น้องเนาะเข้าไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่หลายมันก็สิยืดสิยาวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ อ่า หน้าบ้านเฮือนซานของบ่าวสิงพี่น้องเอ้ย อ่าจุไปก็กลัวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงบ่สิงนะ สบายดีบ่สิง
อ่าสบายดี
อ๋อฝนตกแฮงบ่อยู่พี่ล่ะ
โอ้ตกแห้งเดือดได้
แฮงบ่
แห้งได้
เออ ตกหึงบ่ล่ะ บ่หึงปานใดบ่
ก็บ่หึงปานใด
อืมต้มยังเนี่ย
ตั้งไผ หุง ต้มข้าว
ต้มข้าว กินต้มข้าวบ่
แม่น
อ๋อกินแล้วบ่ข้าวเที่ยงน่ะ
ก็ นอนหมดมื้อเลยมื้อนี้
เอาเลย เป็นได้คือนอนเป็นมื้อ
โอ้ปวดหลังเด้
ปวดหลังคุดห้องน้ำลาย
แม่น
เออ อ่าๆมันก็เจ็บแน่เลยเนาะออกกำลังกายเด้แล้วแล้วบ่ขุดท่อห้องน้ำเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแต่เอาท่อลงบัดนี้
ก็แล้วแล้ว แม่น
อ่า อ่าๆหา นอนพักฟื้นพักผ่อนเนาะ ฮ่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมันบ่ได้มีนอกมีน้ำบ่เด้สิย่างมาเบิ่งก่อนเด้อ บ่มีน้ำบ่
หลอดไฟเนี่ยคือบอกว่าเสียบสากไว้บ่สิ
เออว่า
มีไฟเด้อ
หลอดไฟเจ้าบ่สิง
สากไว้เด้อบ่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อเนาะทางบ่แซนพี่น้องเอ้ย
โอ้หิวข้าวเด้
อยู่เข้าเด้
ข้าวก่อน หามเตียงออกมานอกไปนั่งนอกไปนิดนึง
เอาเอาอยู่นอกบ่
ข้างนอก แดดอยู่ฮะ
โอ้ยัง ผู้ชายเราดำหน้าจักเนาะอ่ะจ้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 ะ ลงบ่าวรถนี่ โอ้มีน้ำบ่เสียเอ้ย น้ำพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งบ่สร้างเราก็ดำให้ดำนา ดำนาซอยบ่ <laughs> ฮะ แล้วแล้ว เออเดี๋ยวให้สุดท้ายบ่นี่น่ะ อ๋อ โดยโดยโดย <laughs> กำลังดำนาเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ ดำสามคนกับลูก ฮะ มาสิงบ่ เออ เอาพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกแล้วแดดบัดนี้ เนาะ
ตรงไหนออก
เออฝนตกแดดออกเป็นจั่งใดบ่สิง เป็นคืออยู่บ่ท่อลงมื้อนี้ คิดถึงแท้นี่
ถามเพิ่น
รุ่นน้ำเจ้าเด้ โอ้ยเนาะ <laughs> ฮะ ยังบอกบ่ได้ ต้องถามช่างบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
มามาดิ
ฮะ
อ่านได้
อืม
อ่ะสร้างไว้
ขอบใจขอบใจเนาะทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ย
อ่ะสร้างไว้นั่นเลย
อืม
ระยะฝนตกมันเกี่ยวมันแล้วยังบ่ทันชำวัดยังอยู่มาทันนำตกแต่กับแต่กับแต่
ฮะพ่อ อ่าเนาะผลก็นำเนาะ
โอ้แห้งอะไรได้
ไปไปกินไปกินข้าวเที่ยงเลย
โอ
แค่พากันกิน้ข้าวเที่ยง
ข้าวแรง ข้าวแรงนะ
สี่โมงสี่โมง
ยังลุยเขาพุ่นบ่
ฮะ
ลุยเขาพุ่นเมื่อวานนี่หรือมื้อหรือมื้อนี้
บ่นี่ออกมาแต่บ้านมันสิบออกมาแต่บ้านนี้
ไปทาง บ้าน บ้านธาตุ
ออกมาสวยนะมื้อนี้น่ะ ออกมาออกมาแต่บ้านสิบโมงฝนตกบ่เช้านี่
แม่น
บนดินจัดชั้นนะบ่
แม่น
แม่น
ออกมาแต่ ออกมาแต่มันบ้านบ้านธาตุ ออกมาแต่บ้านธาตุ
โอ
เพื่อ้แวะหันแวะนี่นั่นนี่แน่ว่าช้าไปเลยเพื่อมาฮอด
มัน
บัดนี้ฝนตกฝนหยังเนาะ
ถ้าฝนตกเนี่ยเข้าไปหันแล้วฝนตกว่านี่ก็สิช้า
เพื่อ อ่าให้ทางนี้ตกแฮงบ่พอ
เออ แห้งคือกัน
เดี๋ยวแสดงว่า
นั่นโตน้ำน้ำมันน่ะจนเต็มพุ้ยน้ำฝนตก
แสดงว่าปกคลุมหมดเลยใช่บ่เวทนี่เนาะ
อืม หักหักบ่ได้ขึ้นได้มันขาวอยู่มันหักตกอ๋อลง
เอ้ยขาวคือกันพ่อบ่เช้านี่ขาวคือกัน
แต่บ่ได้ดำบ่ได้ขึ้นไม่ช่าง
อ่าแบบ บึ้มๆมาคราวเดียวนะ น้ำก็ไหล
ได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
เด็ดได้ยาก
มากับบ่ได้เลยเนาะ
อ่า
ถ่ายคลิปบ่เป็นได้กับผมข้าว
เติมเติมพลังเข้าเนี่ยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มากันเนาะว่ะ
เดี๋ยวสิว่าบัดมาหามท่อหามท่อดัดบ่มีแฮงแรงเนาะ
ให้
โอ้
งานใหญ่อยู่เอาลงได้บ่มื้อเนาะ
บ่คันแห้งนี่สิไคนะเฮาเหยียบเบิ่งค่อยสะวานนี้สะคือว่าเอ้ย สิเอาลงซึ่งนี้เนาะเอาลงไปแล้วเอาไม้กาดแล้วตะลูด ฮอดพุ่นแล้วจังหามออก
อืม
แต่เฮาบ่อนเฮาหามนี่แหละมันคือเป็ดเปแท้
เดี๋ยวว่ารอให้มันนั่นก่อนบ่
เออให้มัน
รอมันแน่นก่อนบ่
มันหมั่งก่อนบ่เลยได้มันคือเป็นขี้ตม
มันลงยากเลยเนาะ
อ่า
รอให้หลายคนกว่านี้ก่อนบ่ ประกาศก่อนได้มื้อนี้สิเอาท่อลงเลย
มีอยู่บ่ ประกาศ ใช้โทรโข่งบ่
<laughs>
เอามื้ออื่นประกาศเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาลงท่อห้องน้ำบ่สิงเด้อเนาะ <laughs>
โยโด
ก็มีกันเออหลายคนตัว
เออประกาศเด้อ
เออ
มันยังเนาะ
ทางอ่าพ่อแม่พี่น้อง
หามไปฮอดพุ่นแล้วแหละผัดผู้ถ้าอยู่ลุ่มก็มีเนาะเพราะว่าสิเอาไม้กาดได้ตูดลง
เออ
อ่ายูทูบเบอร์เฮาเนาะ อ่ามาเฮือนบ่สิงเด้อมื้ออื่นเด้อ
แนวนั้นได้
<laughs>
<laughs> แนวนี้ได้เนาะก็ว่าซั่นนะ
เนาะ
อย่าได้ยินประกาศอย่ารีได้เด้อวันนี้
เอออย่าดื้อเด้อเนาะ อยู่หัวใจใดก็ฟ้าวยับเคลื่อนเข้ามาเด้อ <laughs>
เออคือมันบ่นั่นก็บ่
มันมันบ่ได้ก็เป็นมือไม้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเอ
บอนขี้ควายมันนั่นแหละ
อ่า ก็ยากแน่หั้นแหละคือว่ามันต้องใช้หลายคนลงท่อห้องน้ำเนาะ
เวลา ทำแน่
หน่อยหามสามนี่ก็
อืม
นั่นเติบไปคันหามแน่นมันสิใครได้เนาะหามเป็ดนี่นั่นมันเฮ็ดลายหนีได้
อ่า หม้อหนึ่งขาเคบ่งั้นเนาะลงลงขี้ตมบาดนี้
<laughs> ยันพลาดยันหยังยันมีเบิดแล้ว
ห่วยลงไปแล้วโอ๊ย บ่อยากคิดสภาพปานใดเด้เนาะ
พลาดมาก็เจ็บปวดยากเลย
อืม อ๋อโธ่ พ่อก็หากับ
คือว่าเอ้ยตอนเช้าสิบอกว่าเชิญเธอเพิ่นบ่ค่าแล้วมาลงแต่เช้าคือว่าอย่าเพิ่นมากายมีเวียกอะไรเพิ่นกายเขาแล้วมาลงเลยว่า
อืม
อุตสาเฮ็ดเนี่ยมันแล้วฟาดนะฮะคุ้มไปเพิ่นว่าชาน <laughs> ขุดบ่ได้แล้วเพิ่นชานโย
ถ้าถ้าว่าเฮาอั่นเอาท่อลงแล้วก็ให้แนวเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆบัดนี้เนาะ
แม่นแล้วครับเฮาก็สมมุติบ่มีหยังก็ยังว่าเออป้าให้เพิ่นสะเพิ่นหยังเฮาก็มาบอกหรือว่าเฮาก็สะนำแล้วก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละคือขุดนั่นแหละเขาก็ยันมันบ่แล้ว
อืม อ่า
ดึกกับมือจนแตกเบิดนี่ ลงไปมันแข็ง เพิ่นผู้ซ้อนก็โยจริงว่าได้ใด เฮ็ดตาลอยอยู่โยมันสิรอดบ่แต่ว่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ
โย้
เนาะ
บีบีบขุดท้องเตือกลงไปลงมาโย
จังว่าข้าแต่ใส่ตันบ่กินข้าวเที่ยงบ่จัก
ยันเออยันสงสัย ยันสงสัยเฮ็ดใส่ตันแล้วโยไปซ่อนใส่ตันบ่ได้ได้
โอ้ออกเหือออกแฮงบ่
เออมันบ่
ใส่ตันได้เลยห่วย
มันบ่นั่นบ่ให้ว่าแสนปบโพ
เออ
ปบไหลว่าเนาะ
ก็ สองบาทจกซื่อๆนี่
เอาแล้วติเนาะ
เออมันไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บเหรอ
เออเลิกเลยของข่อยนะ คันคันว่าข่อยยังจับเป็นกับรถไทยกับจกเนาะ
เออ ยังจับเลยก็ยังมีมีเริ่มคือกันเนาะ
เออ
เสือทั้งบ่เสียดีจน
ลงไปลุมมันแห้งแข็งเอาแล้ว
จนเละว่าเหมือนไงเละพุ่งเลยนี่
เออ
<laughs>
บ้านมันก็หม่องเลย
เออให้น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็บ่ได้ลงมื้อนี้เป็นมื้อใหม่ พังเบิ่งเนาะมื้อดินมันแห้งๆเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
อ่าบางเทื่อมันก็มื้ออื่นก็มันก็บ่แน่บ่นอนมื้ออื่นก็
เออ เออมันก็อีกแต่ดินฟ้าอากาศนี่แหละเนาะเรื่องแต่มัน
บางเทื่อ ฝนนำลงมาอีกก็บ่ได้เฮ็ดอีกก็เลื่อนเป็นมื้อใหม่อีก
เออมันมันบ่แน่ ก็จะ
อืม
อยู่จาก เอาคนเนาะเพื่อยังเฮาหามไปนี่ผู้อยู่ลุ่มแน่เพื่อหับเพื่อโย่มันกันเพื่อมันพลาดนั่นแหละ
โดย
เนี่ยมันหนัก
นะมันก็ช่วยกันหลายคน
อืม
แม่นมันต้องสามัคคีคือพลังพู้นแหละต้องจำนวนหลายนะ โอ้มันมันน้อยๆเด้พี่น้องเนาะหนักเด้ท่อนี่ก็ได้
ห่วย
อ่า
มัน
บัดเอาลงลุ่มอีกบัดนี้เนาะ
เออคันเฮาหามดินแน่นนี่ก็ไคเนี่ยมันเฮาหามมันดินจากเป็ดเด้มันคิด
แม่น นี่มันเอาย่างไปกินนี่น่ะแป๊ะเรากินนั่นน่ะ
เออก็
ลลมเกือบไปแล้วเตอะ
คงค่อยค่อยสะมันนี้คือว่าสิแปลงเข้าหันเนาะให้มันเข้าอยู่ทางเดียวแล้วเอาไม้กาดสองอันแล้วเอาปากมันทูดลงเลยปงใส่แคมมันแล้วก็ทูลงแล้วผู้อยู่ลุ่มเลยครับ
อื ม อืม
แต่ไปฮอดพุ่นแล้วเฮาจึงหามย้ายไปแต่ใส่ตัวนั้นน่ะสลับไปสลับไปนะเอาลงบนเดียวคิดว่า
อืม
แต่แปลงโอ้ยพอดีแล้ว แปลงแล้วเพราะว่าพลทื่นโอ้ย จำเป็ดอีกแล้วว่ะนี่
เนาะ เพราะว่าเฮาเพราะว่าเฮาเอาลงทันก่อนน่ะมันก็อาจจะบ่นั่นเนาะ
โอ้ยเนาะ
เออ
ว่านนี่บ่บ่กำลังเรียกว่านนี่บ่
อืมแล้วต้นคำคำหวาน
เอ อ
อ๋อ
หาบ
ตื่นมามื้อนี้ฝนตกเลยเนาะ
อืมปัดมื้อนี้ปัด
บ่ทันคือเก่าเนาะ
พอทันข้างวานมันก็ค่ำแหละ
มาบัด ฝนกระหน่ำลงมาใส่อีกเนาะ
คิดว่าเออผู้อื่นนึงเถอะเพิ่นทันต้นแรงก็ลงต้นแรงคิดว่านะคิดว่า
อืม
ก็เมืองฟ้าก็ยามกลางคืนก็บ่ได้มีหยังเนาะแจ้งกลางๆอยู่เว้ยบ่ตกดอกคิดว่า
อืม
มันยังดอกมันเฮาเอาลงแล้วล่ะ เฮาก็อยากปรับอยากแปลงบ่ได้จุดขุดนั่นน่ะก็บาดเบิดแหละเนาะ
ที่เฮาสิเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
โดย
เออนะเจ้าเจ้าก็ปัดลายเวียกลายงานเนาะไปพุ่นไปพี่มันก็ ยิงใช้เงินใครบ่อนช่วยเหลือมันก็หลายบ่อนเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่น มอบหมายก็ได้นะเฮาผู้เฮ็ดในนี่ก็ กันว่า ตกลงแล้วก็ถือว่าอยากเฮ็ดไปนำเนาะเพราะว่าให้มันมี
โดย
อันนั้นแหน่ มาเบิ่งก็ขายได้อันนี้เบิ่งบ่ได้ก็คุ้มมันเก่าอยู่
<laughs>
<laughs> คุ้มคือสิเหิงแต่
คือคือยังตื้นคือเก่าอยู่บ่
เออ
คือบ่ลดลงจักเทื่อบ่ <laughs> อืม
<laughs>
ตกแล้วแดดออกบัดนี้เนาะอือคือสิแห้งไวอยู่ดอกคำแดดออกน่ะ
อืม เออหากดินเนี่ยมันมันบ่ค่อยเก็บน้ำปานใด
ถ้าว่าถ้าว่า อืม
คันเฮานั่นแล้วก็
สิซึมๆไว้อยู่เนาะ
เออมันมันบ่อยากลม
อืม
จ ขุดคุมบัดมืออันย่อเสานี่ก็ยันเด็ดหาใส่เจ้าตื่มอีกแล้วเพราะว่าเสามันใหญ่อีหลี
อืมแม่นแหละเสาเนาะมันสิมีใหญ่จักเสาสอง
เออ โอ้ย
สองสามสามสี่เสาพู้นเด้เนาะเติบหนึ่งอยู่เด้
เออเพราะว่าเสาหลังมันสิเป็นเสาน้อยแน่ก็ธรรมดาอยู่มันใหญ่นี่ห้วย
อืม
พวกตะอึตะแอะนี่มันชามมันแล้วใหญ่แท้ๆนะ
แล้วบัดนี้มัน
บากบากเลยบ่ได้เนาะเด้อ
ดินแล้วมันจะเปรี้ยเปรี้ยป้ากันดินตัวนี้บัด
เออ
แม่น
มัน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 ถึกฝนเด้ ถ้าเราได้ตั้งได้แล้วก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
อืมคันเฮาตั้งก็ครับ บ่คันคันเฮาตั้งแล้วเนาะมันฝนตกเฮาบ่มุงก็คันให้เฮาฉะว่าเออปรับระดับได้ก็พอดีเนาะให้มันหำมันจังแจบ
อืม
บัดเฮาเฮ็ดนั่นนะ
โดย
คันว่าไม้อันนี้บ่หลายนี่เฮาเฮ็ดมานี่ใส่นี่เพราะมันบังกับเพื่อนเขาซะค่อยคิดว่า
อืม
มันนั่นก็เอามันผิดแล้วก็ยาสมมุติว่า พัดลมมันนี่เนาะเฮาใส่แต่ขีดตัวมันบังกับเพื่อนนี่มานี่เนาะ
โดย
แต่ทางนั้นก็ใส่ข้างนั้นทางนั้นก็ใส่ข้างนั้นก็พอพอได้เก็บมันมันน่ะเพราะว่า มันสิหับกับเพื่อนเนาะเฮาใส่จุดต่อกันในมานี้ลงไปหันตัวนั้นก็ลงหันระยะเพราะว่าไม้มันเป็นเพียงแต่ไม้กระตอดกระแตดเด้
อืม อืม
ก็ใส่ตามสภาพไม้แหละเนาะต่อต่อไปตามหัน
โดย อ่าเจ้าหาผู้อื่นพักแห้งไว้เด้อบ่สิงเด้อ
อืม
มื้ออื่นเด้อ
กินข้าวอิ่มๆบ่
กินข้าวอีอิ่มแต่บ่ต้องใส่ตันมื้อนี้
ไม่
<laughs> ใส่ตันดุได้บ่ได้เด้
อิ่ม อิ่มบัดนักอิ่มบัดนักท้องให้ย่อบ่ได้เด้
<laughs>
<laughs> ยันเล่าเข่าแตกอีกเว้นอีกแล้ว
อันนี้เนาะ
แม่น อืม นี่ก็เรียนดำหน้าแล้วทั้งนี้แล้วก็เนาะ
อืมคือโอ้ย
อ่าดำ
จากเพิ่นมาจังไดมาจากนั้นเบิ่งว่า ไปเหยียบเบิ่งมันเน่าแล้วได้ สี่ห้ามื้อแล้วก็เลย
อืมพอดีให้หญ้าหญ้าเน่าเนาะ
เออ คันเฮาไถไว้เฮิงมันผัดบ่นั่นนะ
ให้คือ ลำลำเทื่อละงานบ่จังซี่บัดนี้ต่อมาก็ไถตรงนี้บ่
เออเพราะว่า เฮาดำท่อนนั้นน่ะหากมันบ่แข็งดอกหาก คันคาดลวดเดียวแล้วผู้ดำมันสิขี้งอ
อืมแม่นแหละ
<laughs> แล้วแล้วจะไว้คาดใหม่
เฮาคายเฮาเฮาลำให้ข้านเอาเฉพาะจุดนั้นเนาะ
แม่น
เออ
เอ้าบัดนี้
ออกกันอีกแล้ว
เจ้า
ต่อกันบ่
แม่น แต่อ้ายน้องเราหยอกกัน อืม ผลอ่างในตารางมันไหลเข้านี่บ่แน่เนาะ
อืมมันมันสิเสียวคนนั้นนี่นะ
อืมตอนนี้ขุดขุดขุด คือว่าได้มันมันมีไปเนาะ รถมันก็ตันมันก็ไหลเข้ามาคือกัน
บ่บ่ขุดขุดคันขุดเฮาขุดนี่มันเป็นคลองเนาะ
เอาดินมาถมเนาะ เอาดินมาถมบ่เนาะ
อ่า ขุดมันเป็นคลองมันก็สิหลีกไปหันอยู่อันนี้มันเป็นลายเสียวเขาเลยคันเฮาขุดเป็นเป็นทาง แบบใส่คานเด้
อืม
ขุดเลาะมาบ่สิมันไหลมาเนี่ยมันแล่นเข้าห้องแล้วมันก็บ้าไปทางไม้เนาะให้มันวิดแล้วตัว มันมันไหลเจิดก่อนจนกลาง
มันอ่างอ่างกลางพุ่นเนาะ อ่า โปรยน้ำก็แอ่งอยู่แถวนี้เนาะ <coughs> ถือว่าพอดีบ่พ่อวันนี้สิเหลือหลายเติบบ่ปากจากปากท่อเฮาลงมัน
นะ
สิเหลือหลายเติบบ่ประมาณนี้บ่
บ่แล้วตัวนี้จูเนียร์ริบเบิดแล้ว
จุดนี้ได้เบิด
เออมีแต่ตอนที่สามแล้วตอนที่สามมา
อืม สิสิเหลือปานใดโผล่จากพื้นดินบ่หลายเติบบ่พ่อ
โผล่แล้วมันน่ะตอนที่สามนะมันมันสี สีโผล่ประมาณนี้ ครึ่งหนึ่งนะ
อืม ครึ่งหนึ่งเนาะ
เออไรว่าครึ่ง
บิดจากดินขึ้นมาเนาะ
ครึ่งหนึ่งบรรเทาสะนี่ก็ ก็สิเหลือหน่อยแหละ
ก็สิ
อะไรเฉลี่ยแล้วครึ่ง
สิประมาณประมาณนี้แหละเนาะ
เออประมาณนั้น เพราะ
เพื่อเพื่อเฮาสาดินถมเนาะ
เออ เพราะว่าจุดเฮาถมเนี่ยเฮาเฮาก็บ่ได้เอาให้เพียงพื้นพื้นหลุมเนาะคือไล่ใส่ระดับตัวพี่แหน่และระดับตารางเฮือนพี่ คันสิสะลงอันนั้นหลายมันก็บ่ได้เพราะว่าระดับเฮาสิสิเฮ็ดพื้นของอันน่ะห้องน้ำกับขี้ไผเนี่ยมันสิอยู่อยู่ในนี้ในจุดของตารางเฮือนนี้
อืม อืม โดย
ก็สิต่ำเกินก็บ่ได้ พอเฮาไล่ตอนหน้าลงแถวในนี่ยากบ่ยากมันได้ถมอยู่แล้วสมมุติว่ามันเสร็จสิ้นเบิดเนาะ
โดย
เราก็ต้องได้เฮ็ดอยู่ดีเพราะว่าต้องให้มันเพียงในชั้นน้ำอ่างน้ำขังมันก็บ่เป็นแล้ว
แม่นมันสิ
เออ
ชื้นแล้วบัดนี้
มันต้องอย่างน้อยก็
ชื้นเปื้อนๆแล้วบัดเนาะกะลองกะลาง
ล้อเพิ่นมีมันก็ขุดเอาในนี่บ่อยู่สะเข้าไปเนาะเพิ่นปัวแปลงเอาเองแล้วเพิ่นเฮ็ดให้ซำนี้แล้วก็ได้
โดย
ทำอยู่ดินซื่อๆบ่มีลิงมีลายเพิ่นเอาตัวนี้ให้มันเพียงนี่ คือรถ เบาแสนมาก็ยังว่าเออเข้าไปจอดก็พอได้บังแว่นบังยังย้อนอยู่ได้คันเฮ็ดให้มันเพียงจบเจือนี่เสาะเสาะไปให้มันเพียงเอาเข้ามาตารางนี้
อยู่นะ อืม
อันคือมักทั่วเนี่ยมันแม่นว่าคันแนมเบิ่งซำนี้เขาว่าบ่เป็นหมากล่ะ
บ่ชงสิได้กินบ่เนาะ
<laughs> บ่ส่ง จากแล้วก็จะได้กินยอดนะ
อืม
<laughs> คันว่ากินหมากเยอะ
เม็ดรอดรอดตายนะจังสิได้กินเนาะรอดตาย
<laughs>
<laughs>
บืนแต่อือแต่
เดี๋ยวติกบ่มื้อนึงนี่มันมันสิเหลืองๆนะมันเป็นเพลี้ยเนาะนี่มันค่าถึกผลบ่จักเนาะคือสีเขียวขึ้นหน่อยหนึ่ง
มันเพราะว่าเฮาปลูกระยะของหมักถั่วนี่เนาะถ้าหมักถั่วก็ยาหมักแตงก็ยาถ้าปลูกหลานในวิฤดูกาลมันคือว่าดินมันเซาฮ้อนคือคือโบราณเพิ่นเนาะ
มัน อืม
และมันสิขึ้นตอนตะบิดเนี่ยมันงามแต่พอมันทางมาส่วนหนึ่งมันสิแมงไม้สิกิน
โดย อื
พวกนั้น
มมันต้องเป็นฤดูกาลเนาะ
เออเพราะว่ามันวิทย์ฤดูกาลมัน
อืม
แต่ด้วยแต่ว่าเห็นบอกเขาปลูกหมักแตงคือกลางโพโสโพสีเนี่ยเขาปลูกแต่ข้าวแดดพวก
โดย
บัดหลังจากนั้นแหละบัดบัดพ้นมาถึกแต่พี่มันจนเครือยาวเลย คันพ้นห้ำเลยเลยเนี่ยมันก็แมงคือกันหมักแตงคำมาเฮาปลูกช่วงหลานฮ้อนมันบ่นั่น
อืม คือว่าอะไรมันต้องเป็นตามฤดูกาลของเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่ามันขึ้นกับธรรมชาติคือกัน
แม่นบ่ซั้นมัน แม่นบ่ว่าสิคิดสิปลูกยามใดก็ปลูกห้วยบ่ได้กินแหล้วเนาะ
อืม เห็นบ่เพิ่นว่าตกกาตกมุงกะคันกายเข้าพรรษาแล้วกาหัวงอกเพิ่น
อาก็แม่นของเพิ่นเนาะ
ดินเซาฮ้อนเพิ่นว่านะเพิ่น โบราณเพิ่นสักเทียบตะกี้คือเอาระยะ ว่าง่ายว่าว่าไล่ใส่เดือนใส่ปีหั้นนะเพิ่นสมเทียบหั้นนะ
โดย
อันนี้คือกันแล้วเนี่ยเอาปลูกมันนี่มันน่าก็ขึ้นเบี้ยนี่
สาวบายมาทางเบาสิง
ดินระบบดินเนี่ยเพราะว่าฝนตกดูมันเย็นแล้ว
เก่า พี่น้องเด้อเนาะ
โดย
มันก็ขึ้นได้ซ้ำนี้
สบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อน
อืม
แต่ว่าจะให้เป็นมากนี่คอยตามคอยเบิ่งเอาปะ
พี่น้องเอ้ย พอกับช่อง
อยากยากแล้วบ่
เออเปอร์เปอร์เซ็นต์นี่ต่ำแล้ว <laughs> เปอร์เซ็นต์เป็นนะต่ำ
เจ็ดสิบสามสิบแล้วเนาะ จากเจ็ดสิบก็เหลือสามสิบแล้วบัดนี้
กันห้าสิบห้าสิบใครได้นี่สิของกินครึ่งหนึ่ง
<laughs> คำได้กินก็ถือว่าบ่สิ่งปลูกโลกกี่ดีแล้ว
เออ
เนาะ <laughs>
จักแล้วฉันสิหยอดปุ๋ยหยอดหยังแต่ว่าบ่เป็นมาว่าบ่ได้แล้วแต่มันขึ้น
อ่า ปุ๋ยเล็งเนาะ อืม
เดี๋ยว มาเทียบสิคือคอยว่านี่อยู่โคกจำนี้มันบ่พอนะเพราะได้อันนั้นซื่อๆปรับมันมันเพียงน่ะสิบ่ดีกว่าบ่น่ะคิดในใจว่า
ปรับดินให้มันเพียงเนาะ
เออ ขุดๆนั่นมันระดับจะเอามาเข้านี้
นี่งั้นคันว่าก็คำว่าเราเซาปลูกนั่นก็มีแต่ปรับเอาหน้าดินเท่านี้แหล้วนี่
เออ
มันก็สิซ้ำกันกับห้องน้ำเลยบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ่าก็สิเพียงกันกับหน้าดินอ้อยเลยบัดนี้
เออ เออเพียงเอาตัวนั้นเพราะว่าดินตัวนั้นมันก็หลีกมาหันบ่ดี
อ่า แม่นมันก็สิละเอียดปรับหน้าดินว่าง่ายกันซะเนาะพี่น้องเอ้ย
อืมสมมุติเฮาเอาอันนี้ออกเนาะ
แม่น
ในนี่คือกันนี่ก็
มันจากสูงนะเราก็ขุด
เซยๆเอาจังเลยจักหน่อย
หน่อยหนึ่งเนาะ
เออประมาณ
เอามาถมใส่ บ่ลงลึกคือแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เซยๆเอาจัก
อืมให้มันเรียบแน่
จักประมาณ นิ้วหนึ่งน่ะเนาะ
เออสมมุติแต่เจ้ามาเนาะ
กำลังดี
คันมาค่ำแน่มันก็บังแดดบังเงามันก็อยู่ได้มันสิเย็นเนาะมันบ่คือได้อยู่กับสังกะสี
โดย โดย
อากาศมันสิโล่งกว่า
อืม
รถล่างก็จอดก็ คันว่าบังแดดก็ชุบกันนี่ก็ได้ย้อนอยู่ได้นี่สองทุ่มนี่ก็ได้
แม่น อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปใส่พี่น้องเนาะยาวๆพอสมควรแล้วก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็ได้เนาะ เป็นมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะทางทีมงานพี่น้องเนาะแจ้งทีมงานเลยมื้ออื่นอ่ามาลงเสาเออลงท่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เว้าผิด <laughs> ลงท่อช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อทางอ่ายูทูบเบอร์เฮาพี่น้องเนาะไผว่างก็มา อ่าไผบ่ว่างก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ อ่าฟังเบิ่งถ้าว่าฟ้าฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะจังมา อ่าลงช่วยกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟังเบิ่งหน้าดินนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะพอเหยียบไปก็เนี่ยเป๊ะๆแล้วกี้นี่พี่นี่น่ะ
เดี๋ยวดินน่าจะสะว่ามัน
ไง เหยียบไปแล้วปุ๊ป้าปุ๊ป้าดูปุ๊กี้นี่น่ะ อ่าเพราะว่าเหยียบไปกี้นี่
นี่เด้เห็นบ่หาบัดบัดบัดมันเฮิงคือพวกเนี่ยก็บ่ได้ล้มเนาะ
อ๋อ แม่น
แต่มันแดดซะมื้ออื่นนี่มันก็เหยียบสบายเนาะ
นี่เพราะว่าคำว่ามันแดดไปคือกี้นี่เนี่ยบ่บ่เฮิงบ่เฮิงกันมื้ออื่นน่าสิ
เออ
ขนได้เลยเนาะ
พอข้อยสิเอาไม้
อืม
สองอันตัวห้องตัวนะ
หากหากเราเลิกขุดลึกนี่จักเม็ดนี่พ่อ
มันมันตกอยู่เมตรยี่สิบห้า สามสิบพุ่นได้นี่
อืม
เพราะว่าระดับโทนนี่สามโทนมันตกแม่นห้าสิบเนาะแม่นห้าสิบบัดนี้เฮาไล่ว่ามันพ้นขึ้นบัดนี้เฮา ไล่พื้นในนี้อีกนี่
โดย
พื้นตัวนี้เพราะว่าเฮาเอาสูงกว่าพื้นพื้นลุ่มอยู่แล้วเพราะว่าระดับเป็นพื้นคูณเด้
อืม
แต่เฮาเทียบจากตัวนี้นะให้มันพ้นพื้นคูณอีก
อือๆๆๆ
นั่นน่ะคันนองน้ำมันลิบหลายมันก็บ่เป็น
แม่นแหละเนาะ
อืม
น้ำยังมีอ่างมีขังอยู่บ่เพิ่งมื้ออื่นนี่คันว่าฝนบ่ตกใส่นี่ก็สิยุบอยู่เนาะพ่อ
เบิดอันนี้นะ
อืม
มือก้อนนั่นมือที่เจ้าขุดน่ะแห้งตกแห้งแห้งท่วมก้อนก้อนขุดพอข่อยยังปัดโตมาสวนนี่แต่สิมีขี้ตมพอตื่นมามันก็บ่ได้มีชวานมันก็บ่ได้เป็นตม
อ่า อ่าแฮ่ง
อืม
พอดีชนง่ายเนาะ
มันมันก็
อ่า
มันซึมง่ายเพราะมันเป็นด่านด่านน้อยเด้
โดยโดย
แต่คือส่วนเทิงนี่อาจอาจสิเป็นส่วนเหลืองๆนี่ลงส่วนลุ่มมันบ่เป็นโอ้ลงลุ่มแข็งเลยได้
อืม โดย
นี่ค่านี่นี่ประมาณว่าเม็ดหนึ่งไปหาตัวนั้นนะจุดนี้ใครแน่
อืม
ขึ้นไปหาตัวนั้นจนเอาจกสไลด์น่ะสับโอ้โหว่ะ
<laughs>
โอ้ยบ้าเบาสิงบ่ได้เราก็หอบขึ้นเลี้ยวตัวแบบนี้
<laughs>
<laughs> เออย่านมันบ่แล้วเด้เนาะบ่อ่ะอดสาจะมันนั่นว่ามื้อนี้มันแห้งสิเยินไปตัวว่าเลยเลยเฮ็ดให้มันแล้วผู้ดีคำหวานเอา
อ่า โดย พอดีมาขุดทางพ่อสร้างก็มาขุดซอยทางบ่สิ่งเลยเนาะมาแนะนำได้ขุดซอยนำกัน
อืม
บ่แม่นไปมาบ่แม่นแนะนำบัดนี้เนาะขุดซอยกัน
เออ คันอุดมันซับมันผัดบ่เข้าตามมันนั่นล่ะมันก็พอดีมันสิบ่แล้วหั้นนะว่าแท้ๆเอาให้เพิ่นชวนข่อยขุด
เออ อืม
บ่เฮ็ดแนวนั้นมันสิบ่แล้วจักเทื่อสิเฮ็ดได้
โดย
ซอยกันนี่แหละ
คนละไม้ละมือเนาะ
อ่า
พี่น้องเอ้ย
คันเฮาสิอิงแต่แต่เราก็เบิ่งก็ตามสภาพเราคือเฮาถามแล้วเราก็ยัง
<laughs>
ยังเผื่อเราสิตอบเนาะจักสิเว้าได้ใด
เออเพื่อเราสิประมูลผลได้เนาะ <laughs>
<laughs> คันสิคมเราหลายเห็นบ่มือข่อยมาปาดเช้านี่ลงแม่กำก้อยลงจนนั้นแล้วก็เต้นย้วยขึ้นโอ้ยบ่ไหว
อ่า
ก็นั่งนี้ก็จะลาว
โดย
ให้เราเฮียนเฮ็ดไปนำเนาะใครกว่าบ่บ่ได้เฮ็ดจักดีพอรู้จักช่องทาง
แม่น สิได้สิได้รู้ประสบการณ์เนาะ
แม่น
ว่ามันเมื่อยมันบ่เมื่อยส่ำใด
เออ
อ่าเป็นเราสิ
อันนั้นแหละข้อยจังว่าเอาสมมุติว่าขุดนี่เนาะคือจ้างเราเนี่ยเฮาก็ได้พากันซอยแม่นบ่คือแต่เจ้าก็ซอยข้อยก็ซอยหากให้เรามีกำลังใจคือเงินให้เราได้คิดว่าหั่นนะแล้วเอา
แม่น โดย
พอได้รู้จักวิธีว่ารับจ้างนี่เราเคยได้แต่เงินสมมุติว่าหากบ่ฮู้มูลคุณค่ามันเนาะว่ามันได้มานี่
มันมัน
หนักส่ำใดจังได้เงินส่ำนี้เนาะ
มันเมื่อยเมื่อยส่ำใดเนาะ
<laughs> หากจะให้ฮู้เบิ่งรสชาติรสชาติของเงิน
จะสิได้รู้ว่า คุณค่าของเงินเนาะอ่ากว่าสิได้มาแต่ละกีบแต่ละบาทเนาะ
แม่น เออ
ว่ามันอ่าเมื่อยมาส่ำใดพี่น้องเอ้ย
เออพอให้เราเรียนรู้แหน่นะเราก็ส่ำเราหั้นแหละก็บ่ได้นั่นดอก
โดย อืม
พอให้รู้จักไปนำเฮิงไปก็พอได้ว่าบ่ได้แล้วเนาะเฮิงไปเจ้าบ่ซอกบ่หาบ่รับจ้างรับบ่ายก็สิไปเฮ็ดได้ได้เพิ่นก็บ่แม่นสิซอยตลอด
อืม โดย
ก็มีบ่อนอื่นไปซอยไปนั่นก็ไปแล้วเจ้าก็ซอกหากินและส่ำนี้แหละเนาะเพิ่นให้ส่ำนี้แล้วมันดีแล้ว
อืมแม่นแหละพี่น้อง
เจ้า
ว่าแล้วก็ได้โอ้
แม่กินข้าว
เติบหนึ่งแล้วนี่ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห่วย ก็จะว่าซำนี้นั่น
พออยู่แล้วอย่างนี้
บ่ว่าแล้วเอิ้นจักว่า
นี่
หน้ามือเป็นหลังมือเลยแจ้งเกิดได้แล้วเอิ้นว่าคันไล่สภาพเราตะกี้เนาะแล้วเพิ่นมาซอยให้ซำนี้นะถือว่าซำเกิดใหม่แล้ว
เลย
ได้นอนไว้
แม่น
ซำนี้นะ ก็ดีใจนำเพราะว่า
ทางผู้ใหญ่เพิ่นจดซอยเนาะ
เออเป็นบุญของเพิ่น
แม่น
นะเฮาก็
อืม
ซอยได้ก็ซอยไปไปสิแหละ
กินแล้วบ่มื้อนี้ ยังบ่
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเฮงเว้าเฮงยืดเฮงยาวเนาะพ่อเนาะอ่าจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิจบสองเทื่อแล้วบัดนี้ยังบ่จบอยู่ว่าซั่นอ้าวพี่น้อง
ไว้ไว้ลงนี่ซ้ำซ้ำยนต์เวิร์น
<laughs> ว่าสิว่าเอ้าคือเว้าหลายแท้คือบ่จบจักเทื่อบ่แม่งบ่แม่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาไปอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาอ่ารับชมคลิปทั้งสองทางว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้วเนาะกับคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ